สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ หนึ่งเก้าเจ็ด แล้วนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้านะคะ สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู ไม่ใช่เว็บการพนันนะจ๊ะ หรือสายด่วน ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ เบอร์โทรตามนี้ปิดด่วนได้เลยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มาในราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ เริ่มจาก อันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะจ๊ะ พี่ๆดูกันเอาเองนะจ๊ะ อันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ เหรียญเจ้าสัวเลี่ยมกรอบวินเทจนะคะ เก่าๆนะคะ เก่าเก็บสภาพดีเลยนะคะ เลี่ยมกรอบวินเทจมา สามร้อย นะคะ สามร้อย องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นพระนางพญาค่ะ พิมพ์เข่าโค้งนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย รักล่อนๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นตรงนี้นะ รักล่อนๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามนะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเก่าเก็บสภาพดีมากเลยวันนี้นะคะ วันนี้ไปได้พระบ้านที่เขาเก็บแล้วสภาพดีมาก เขาไม่ได้ไม่ค่อยได้เอาออกมาใช้นะคะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปเป็นรูปภาพนะคะ รูปภาพเป็นกรอบเลี่ยมกรอบนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้ เป็นรูปภาพนะคะ ด้านหลังมียันค่ะ ด้านหลังมียัน ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ รูปภาพนะคะ สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นค่ะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย สามร้อย บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่น เลี่ยมกรอบวินเทจมานะคะ เปิดหน้าเปิดหลังนะ รายการต่อไปเป็นพระเปิงค่ะ พระเปิง เป็นพระที่จังหวัดลำพูนนะคะ แบบนี้เลย เก่าๆแห้งๆตามสภาพเลยนะคะ แบบนี้นะ สามร้อยบาทนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มาสภาพไหนไปสภาพนั้นนะคะ พี่ๆ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญเลี่ยมค่ะ เหรียญ เหรียญหล่อโบราณเหรียญเลี่ยมนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะ กรอบใสๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็น พระสมเด็จค่ะ วันนี้น้องได้พระสมเด็จองค์เปลือยๆมาทั้งหมดสององค์นะคะ ได้มาสององค์ เริ่มจากองค์ที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จรายการที่หนึ่ง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สมเด็จรายการที่สองนะคะ เนื้อพระขึ้นราค่ะ เนื้อพระขึ้นราราสีดำนะคะ ลาฝังอยู่ในเนื้อพระนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ ไม่ทราบพิมพ์ พระปิดตาไม่ทราบพิมพ์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวง อ่า เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ แบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นชินราชนะคะ ชินราชแบบนี้นะ สวยๆสภาพใช้เลยนะคะ ไม่มีโค้ดค่ะ ไม่มีโค้ด เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบนะ ไม่มีโค้ดนะคะ แบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาวัดสะพานสูงนะคะ ปิดตา วัด อ่า วัดสะพานสูงของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ลงรักปิดทองนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้นะคะ ย่นๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นกิ่งอุปคุตค่ะ กิ่งอุดอุปคุตนะคะ แบบนี้นะ สวยๆนะคะ ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ ไม่มีเสียงกิ่ง สามร้อยบาทนะคะ กิ่งอุปคุตสามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเอมค่ะ เหรียญหลวงพ่อเอม แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อเอม สามร้อยบาทนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเต่านะคะ เต่า แบบนี้เลยนะคะ เต่า สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระกริ่งค่ะ พระกริ่ง แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ มีเสียงกิ่งค่ะ เสียงเพราะมากเลย มีเสียงกิ่งนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ ไม่ทราบว่าอันนี้เป็นอะไรนะ แต่ว่าคล้ายๆตัวต่อนะคะ เนื้อเป็นเขาเรียกอะไรนะ แบบเหมือนพลาสติกเหมือนเรซินนะ น้องน้องก็พูดไม่ถูกนะคะ แบบนี้นะ เป็นแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยใสๆอยู่นะคะ ใสๆอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นพลาสติกหรือเรซินอะไรยังไงนะ เนี่ยค่ะ เรียกเนื้อไม่ถูกนะคะ แบบนี้เลย เป็นตัวต่อนะคะ แบบนี้นะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบนะ พระอะไรไม่ทราบ เป็นเนื้อโลหะนะคะ เนื้อโลหะแบบนี้เลยตามสภาพเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่นะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ วันนี้ได้รูปหล่อหลวงพ่อเงินมาทั้งหมดสององค์นะ เริ่มจากองค์ที่หนึ่งนะคะ หลวงพ่อเงินองค์ที่หนึ่งเป็นพิมพ์นี้นะ เรียกพิมพ์ไม่เป็นนะคะ ไม่รู้พิมพ์นะ มีช่อก้านนะคะ มีช่อก้านแบบนี้เลยนะคะ มีช่อก้านมาแบบนี้เลย เขียวๆเลยนะคะ สวยๆ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สองนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ น้ำทองเดิมๆเลยนะคะ น้ำทองเดิมๆเลย แบบนี้เลยนะคะ ตรงก้นเป็นแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาพิมพ์นี้นะคะ อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ พี่ๆค่ะ เนื้อโลหะนะคะ แบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว พิมพ์ พิมพ์หลังแบบนะคะ พิมพ์หลังแบบ ลักเก่าๆย่นๆแบบนี้เลยนะคะ ลักเก่าๆย่นๆแบบนี้เลย ปิดทองนะคะ ลงรักปิดทองแบบนี้เลย ตามสภาพเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ เลี่ยมกรอบวินเทจนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังนะ เลี่ยมกรอบวินเทจเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะ แบบนี้สภาพใช้นะคะ สภาพใช้ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาค่ะ พระนางพญาพิมพ์นี้นะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยแปลกตาอยู่นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญหล่อ อันนี้เป็นเหรียญหล่อค่ะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเนื้ออะไรนะ เป็นเนื้อเมกะพัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ มันแบบเหลือบๆเขียวๆแบบนี้นะ เหลือบๆเขียวๆดำๆแบบนี้นะคะ เหรียญหล่อนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อปานค่ะ จุกแบบนี้นะคะ หลวงพ่อปาน แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังมีปั๊มตาเจดีแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีปั๊มตาเจดีแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเขาเรียกว่าหลวงพ่อเพชรหรือเปล่านะ เป็นแบบนี้สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญสีทองทอง เหรียญหลวงพ่อเนืองนะคะ เหรียญหลวงพ่อเนืองเป็นเหรียญสีทองทองนะคะ แบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี ปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่เจ็ดศูนย์แบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดทองเดิมๆเลยนะคะ ปิดทองมาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ ได้มาทั้งหมดสององค์นะ จอบหลวงพ่อเงิน เริ่มจากองค์ที่หนึ่งนะคะ มีห่วงนะคะ มีห่วงตามสภาพเลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงิน เหรียญที่หนึ่งนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินเหรียญที่สองนะคะ ไม่มีห่วงค่ะ ไม่มีห่วงแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ แบบนี้เลย ตามสภาพเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่ตามสภาพเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญหล่อ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญอะไร คล้ายๆใบโพนะ องค์นี้คล้ายๆใบโพเลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อ ด้านหลังมียันนะคะ ด้านหลังมีปั๊มยันแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อแบบนี้นะ นี่ค่ะ หน้าหลังเหมือนกันนะคะ อ๋อ หน้าหลังไม่เหมือนกัน นี่ค่ะ อันนี้หน้านะ อันนี้ด้านหน้า แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำค่ะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยนะ สามร้อยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็น อันนี้เขาเรียกระฆังหลังค้อนหรือเปล่าไม่รู้นะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ เป็น เป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ สภาพใช้ สภาพใช้นะคะ สภาพใช้ สามร้อยนะคะ รายการต่อไปรายการสุดท้ายเซตนี้นะ เซตนี้มีอยู่องค์เดียวองค์ละห้าร้อยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือว่าอะไรหรือนะ แต่ว่าเป็นเลี่ยมเงินค่ะ เลี่ยมเงิน น้องเอาห้าร้อยนะคะ น้องเอาห้าร้อย ไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือเปล่านะ ไม่ประกันงา แต่ว่าเป็นเลี่ยมเงินนะคะ เป็นเลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะ ห้าร้อยค่ะ ห้าร้อย จะส่งฟรีทุกรายการนะคะ อ่า จบแล้วนะคะ สำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาชมได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ